ผู้ชมเห็นหน้ากรรมการแบบซัดๆเนี่ย ก้าวเดินไปสองก้าวก้าวไปข้างหน้าอ่ะก้าวไป ก้าวไปเอาหนึ่ง สอง ออกมาแล้วกรรมการแจกยิ้มให้กับท่านผู้ชมหน่อยสิครับอ่ะยิ้มหน่อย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 อ่ะยี่ยิ้ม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  สาวๆก็ดูหน้ากรรมการไว้เนี่ยกรรมการคนนี้ตื่นเช้ามาไม่ยอมแปรงฟัน ฮะ โอ้แปรงทุกวันก็แปรงวันละซี่ เดือนพอดีเลยครบ32ซี่เชียว เดี๋ยวดูหน้ากรรมการใหม่ครับกรรมการคนนี้นิสัยก็ดีมากนะครับน้องๆก็สามารถจะเป็นตัวอย่างที่ดีได้หนุ่มคนนี้การพนันเขาไม่เล่นครับ ศีลห้าเข่งเปียหน้ามันเป็นเคยนะครับหนุ่มคนนี้ครับเหล้าเขาก็ไม่กิน บุหรี่ก็ไม่สูบแม้แต่น้ำไม่อาบผ้าก็ไม่เคยซักเลย ว่าไง ถามจริงอาบเมื่อไหร่ แล้ววันนี้อาบยัง สรุปคืนนี้ โอ้โห ฝันไปเถอะเมื่อนี้ฝนมันตกนะ ขึ้นไปคุยมาเรียบร้อย ดูลูกแรกกัน หมดเหล้าหมดเหล้าไปสองกลมนะขึ้นไปคุยมา ดูดอกแรกของน้องเลยครับ
เอาใหญ่กว่านี้
ปากโป่งแตกก็บอกครับดอกแรกครับเองเฮ้ย โอ้ยเฉียวเทิง ดอกไปฮะ เฉียวซ้าย เอาว่องแมปมาลงมา เล็กอยู่เล็กอยู่ อุ้ยบอด เล็งมาเล็งมา เล็งดิเนี่ย ดอกสุดท้ายนะครับดอกได้โอ้ยเล็กเอ้ย เดี๋ยวพี่อย่าไปแก้หน้าน้องก็เลยลูกเดี๋ยวพี่อย่าแก้หน้าดีกว่าให้พี่อย่าแก้หน้าดีกว่า นี่ต้องพี่ใหญ่เนี่ย